สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของ Kru Jai ทุกๆคนนะคะ ทุกๆภูมิภาคนะคะ ทั้งต่างประเทศในประเทศไทยนะคะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนของ Kru Jai นะคะ วันนี้ Kru Jai จะมานำเสนอเมนูคะน้าหมูกรอบ หมูกรอบทำเองคะน้าปลูกเอง เสร็จแล้วก็นำมาผัดเองด้วยนะคะ ที่สำคัญคือกินเองค่ะเพื่อนๆ อร่อยแน่นอนค่ะ ส่วนผสมส่วนประกอบง่ายๆ เราใส่อันไหนที่เราชอบนะคะเพื่อนๆ อันใดที่เราชอบเราก็ใส่ค่ะ เพื่อนๆเราไปทำกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็ไปซื้อหมูมาก่อนนะคะ หมูแพงมากตอนนี้นะคะ ซื้อมาสองชิ้น ชิ้นละหกสิบเก้าบาทค่ะเพื่อนๆ ชิ้นละหกสิบเก้าบาทนี่นะคะ หมักไปสองชิ้น สิ่งที่ขาดไม่ได้คือผงปรุงรสค่ะ ใส่ลงไป ใส่ผงปรุงรสลงไป ใส่ซอสฝาเขียวลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยลงไปแบบนี้นะคะ เมื่อเราใส่เสร็จแล้วน้ำมันหอยหมดพอดีเลยใส่ให้หมดขวดเลยนะคะ เราก็ขยำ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 ขยี้ให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆ ขยำขยำคุกคุกไปคุกคุกมานะคะ ให้เขาเข้าเนื้อดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำไปแลบแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ หนึ่งคืนค่ะ แล้วเราก็พักหมูไว้ก่อนนะคะ เราก็ไปเก็บผักกันค่ะเพื่อนๆ ผักอันนี้คือคะน้านะคะ ผักคะน้าสังเกตนะคะ ใบเขาจะเขียวงามมาก อ่ากรอบนะคะ ขนาดขนาดเนี้ยกำลังกินกับป่นปลาอร่อยอร่อยเลยนะคะ กินกับน้ำพริกอร่อยมาก กรอบหวานนะคะ วิธีการก็คือรดน้ำวันละสองครั้งนะคะ เพื่อนๆ ใส่น้ำจุลินทรีย์รดสัปดาห์ละสองครั้ง แล้วก็รดน้ำธรรมดาทุกวันเช้าเย็นนะคะ เพื่อนๆ Kru Jai รดเช้าเย็นนะคะ ผักกรอบมากแล้วก็หวานไม่ขมคะน้าไม่ขมเลยอร่อยมากค่ะ อ่าสำหรับหมูกรอบนะคะเพื่อนๆ เราหมักไว้หนึ่งคืนในตู้เย็นเสร็จแล้วเราก็นำไปตากแดดนะคะ เพื่อนๆหนึ่งแดด แดดจะจัดหนึ่งแดดนะคะเพื่อนๆ อ่าแดดจะจัดหนึ่งแดดเสร็จแล้วเราก็นำมาอบนะคะ Kru Jai นำมาอบนะคะ ไม่ได้ทอดเนี่ยค่ะ เก็บผัก เก็บผักคะน้า เก็บมือเดียวเอากรรไกรตัดเอานะคะ อีกมือหนึ่งถือกล้อง เราก็ อันนี้เป็นผักที่ภูมิใจเลยแหละนะคะ แบบเรากินแบบสบายใจค่ะ เพราะเราปลูกเอง อันนี้ง่ายมากนะคะ นี่ดูแลง่ายนะคะ ขอให้เรามีน้ำจุลินทรีย์เขาจะงามนะคะ เพื่อนๆ ปลอดสารเคมีแน่นอนค่ะ เห็นไหมคะ สีเขียวสวยเลยนะคะ เก็บจนเรา กะว่าเรากินอิ่มนั่นแหละค่ะ ไม่เก็บมาเหลือนะคะ Kru Jai จะเก็บแค่นี้นะคะ หนึ่งกำน้อยๆ ค่ะ เพื่อนๆ เราไปดูหมูที่เราอบไว้กันค่ะ เนี่ย Kru Jai ก็อบหมูไว้หนึ่งชิ้นนะคะ กรอบมากๆเลยนะคะ อันนี้กรอบกรอบค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ กรอบแน่นอนค่ะ พอดีข้างบ้านเขาเปิดเพลง Kru Jai เลยมาอัดเสียงใส่ทีหลังเอาค่ะ ไม่งั้นเพื่อนก็จะได้เห็นความได้ยินค่ะ ความกรอบของเขานะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูเลยนะคะ ไม่ต้องแช่น้ำส้มนะคะ แค่หมักแล้วเอาไปตากแดด แดดจัดๆนะคะ แล้วก็เอามาอบตัวนี้แหละค่ะ หม้ออบเนี่ย หม้ออบลมร้อนเนี่ยนะ ไม่ได้ทอดให้น้ำมันกระเด็นนะคะ ก็นำหมูมาหั่น อดใจไม่ไหวชิมก่อน <laughs> เพราะเสียงกรอบยั่วน้ำลายมากนะคะ ชิมไปหนึ่งชิ้นอร่อยมาก หั่นไปด้วยน้ำลายไหลไปด้วยเลย ชิมซะหน่อย ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือหั่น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  หั่นหมูกรอบนะคะ หั่นหมูกรอบเพื่อจะเตรียมไปผัดกับคะน้านะคะ คะน้าที่เก็บมาเมื่อกี้ เอาชิมอีกแล้ว <laughs> เป็นคนที่เห็นอาหารแล้วแบบจะน้ำลายสอค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ผักคะน้ากำแค่นี้นะคะ ผัดแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้เครื่องปรุงไม่มากนะคะ Kru Jai ใส่แค่ แค่ซีอิ๊วขาวค่ะ เพื่อความหอม เพราะว่าในตัวหมูเราหมักผงรสดีกับอ่าน้ำมันหอยไปแล้วนะคะ อันนี้ Kru Jai ก็เพิ่มซอสนิดเดียวค่ะ ซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ นี่อร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆ <coughs> นี่สวยงามหนึ่งจาน กินหมดนี้อ้วนแน่นอนนะคะเพื่อนๆ พอเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่สวยงามนะคะ สวยงามผัดแล้วสวยงาม ควันหอมฉุยเลยแหละนะคะเพื่อนๆ เมนูง่ายๆแต่เพื่อสุขภาพเพราะทุกขั้นตอนเราทำเองค่ะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ Kru Jai ขอฝากด้วยนะคะคะน้าหมูกรอบง่ายๆอร่อยๆทำเองทุกขั้นตอนขอให้เพื่อนทุกคนมีความสุขสำเร็จทุกอย่างที่หวังนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ รักนะทุกคน